นี่พี่น้องเดี๋ยวเราสิมาตามติดพี่มหาครับสิพี่มหานะ เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
ทำคลิปใช่ไหม
แม่นคลิป
ทำเลยทำเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาแค่จะสมมุติเฉยๆถ่ายรูป
นี่ เดี๋ยวนะ
อันนั้นไม่ใช่คลิปเออถ่ายรูป
โอเคครับผม เดี๋ยวหน้าปกนี่ละ
ไหนได้บ้าง
เดี๋ยว พี่น้อง อุ๊ย
มาซื้อกาแฟครับพี่น้อง
อืม
พาเสี่ยเอ
โอ้
มา ไม่มีครับ มาซื้อกาแฟครับ
ติดปากโคตรเด้
อเมซอน
นี่ครับ
อยู่ที่อเมซอนนะครับอยู่ที่โลตัสตรง
สาขาใดครับเนี่ย
อ่า
นี่เบิ่งเด้อพี่น้องอันนี้เพิ่นยังบ่ได้เปิดแมสเด้อันเพิ่นเปิดแมสนี่ ผมบอกเลย
ผมสิพามาหา
ผม
ผมมีคนมาเซอร์ไพรส์ครับ น้องสาวครับไม่เป็นไร
แม่นบ่ครับ น้องสาวบ่ครับ
น้องสาว ครับน้องสาว
อ๋อ น้องสาวคุยกันมาโดนยังครับ
เป็นอะไรนะ อันนี้คือช่องของเสี่ยเอ
วัน
JO1 Official นะครับ
ครับผม
ฝาก FC นะครับนี่คือน้องสาวคนหนึ่งครับน้องสาวที่เบิ่งแยกกันนะครับเนาะพอดี วันนั้นได้ไปเจอน้องที่บ้านแพงน้องเขาติดฝนกลับบ้านไม่ได้ผมก็เลยดูแล
อืม
น้องให้ เขากลับเหมือนเดิมแล้วก็เปียกฝนกลับบ้านที่เรานะครับ
อ๋อ น้องเขาติดฝน ผมก็เลยดูแลติดเขาแทนหมดเลย
<laughs>
ไอ้
เซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์ สวัสดีครับ
วันนี้พี่เขียว
โอ้โหแทบช็อก
ไป
ผมพ่อรถหลาย
พี่เขียวกินยังครับ
ฮะ
กินยังครับ
กินกาแฟครับพี่มาหาที่เลี้ยงมันบ่
ได้ครับ
โอเค
อันสแกนจ่ายเอาเลยเลยครับโทรศัพท์พี่เขียว
ครับผมกลับมาพ่อพี่เข็มนะครับผม
ผมได้ ผมพาเสียมากินกาแฟซื้อหรอเพราะว่า หิวกาแฟ ฝากพี่น้อง FC ทางช่องของพี่สอเจวันนะครับเข้ากลุ่มปิดนะครับกลุ่มปิดนะครับเปิดฤดูกาลของเรานะครับกลุ่มปิดของเฮาครับมื้อนี้เป็นไลฟ์พิเศษเด้ซื้อเพื่อนี้คุ้มเลยครับ149 บาทครับซื้อครั้งเดียวได้ชม2วัน
แม่นแน่นอน
มื้อนี้ได้ชมจัดแบบโชว์อลังการให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
ไปได้พี่น้อง
ครั้งแรกของการเปิดฉากเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เนี่ย ครั้งแรกของแอดมินมหา เปิดตัวแฟนหรือเปล่า
นี่พี่น้อง
เนี่ย
ช่องแรกช่องเดียวที่
ช่องแรกช่องเดียวเลย
ช่องแรกช่องเดียวนะครับตอนนี้
ไม่จะเอาค่าเทอมมาให้แฟนอุ้ย้
โอ ย
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวนะครับน้องสาว โอ้
ถึงหน้าร้านจักโมง
บ่ายสองบ่ายสองแต่ว่า ไม่รู้ว่าทีมจะไหวกันเมื่อเช้า เพิ่งนอน6 โมงเช้านะครับ
ทีมใดทีมบอลน่ะบ่
นะ
ทีมบอลน่ะบ่
ใช่ แต่ก็ไหวอยู่เหมือนเดิมแหละ
ฮะ
วันนี้
เราเป็นคนเลวดอกเป็นยายโจ
ฮะ
ยายโจเราคนเลว
คุณมาอย่างนี้แหละคุณมาเจอกับผมคุณต้องมีอะไรบอกนะ
เจ้าพ่อรถหลาย บ่ได้แทน มาหาเอารถมาจอด มันมีหอดหม้องที่จอดรถ ไปไปขอเท่าล่ะ
เดี๋ยวต้องไปแล้วครับเพิ่งมาเมื่อกี้นี่มาซื้อกาแฟ
ไอ้บ่ฮู้หรอกคันฮู้ว่ามาบ่มาได้นี่โทรมาบอกว่าเอามาให้อ้ายหน่อย
ก็มาพาพี่นี่เข้ามาเมื่อกี้ ไปอะไรเรื่องบิน
ผมเฮ็ดจั่งใดผมสิเดินคลิปให้ครบ8 นาทีนี่
ตอนนี้กี่นาทีแล้วล่ะ4 นาทีอีก4 นาที
เดินคลิปให้พอ8
เอาเบิ้งเจ้าของซ่องแน่นี่ว่าน้ำกันนี่ครับพี่น้อง
โอ้
นี่ครับ
ครับผม
เนี่ยพี่
พอดีพาพี่มาหามากินกาแฟนะครับผม
พอดีมาเจอน้องสาวก็เลยนั่งเล่นกับน้องสาวแป๊บนึง
แล้วน้องสาว
นี่นะครับ
น้องสาวบ่น้องสาวที่มาหาบ่
ครับ
โอ้ลุงตัวนี้
ผมว่าแล้ว
เอิ้นมาซื่อๆบ่ได้ต้องเอิ้นลุงมาเนาะ
ลุง
นะต้องเอิ้นลุงมาสวัสดีครับสวัสดีครับ
แม่นครับผม เนี่ยครับ
น้องสาว
สวัสดีพี่น้อง FC
พี่เข็ม พี่เข็ม
ครับผม
เนี่ย
น้องสาวกันเห็นกัน
เนาะ น้องสาวฮู้จักกันโดนหยังน่ะนะ นี่นะครับ
เดี๋ยววันที่24กัน เยี่ยมเลย
Exclusive นะครับผม เจาะลึกนะครับพาพี่มหามา จังไดล่ะ
เปิดไปเลยครับคลิปนี้เปิดไปเลยครับ
เปิดได้ครับทั่วโลกนะครับผม กะขอโทษขออภัยผู้ใดที่แอบปลื้มพี่มหาอยู่ด้วยครับกะ นั่นแหละครับ
โอ้ยจับกระบอกไปทั่วโลกข่อยเนาะ
ผู้ใดที่แอบปลื้มแอบหลงฮักพี่มหาอยู่ครับกะนั่นล่ะหมู่เจ้าก็เป็นได้ส่ำนั้นล่ะครับผม
น้องสาวอีหลีก็ถามน้องเบิ่งนี่เป็นหยัง
แม่น แม่นบ่
เอาถามเนาะแม่นบ่
โอ
เนาะก็กำลังหูแบบว่าญาติพี่น้องอยู่ทางนี้แหละกำลังมาหูพอดีมื้อนั้นก็ไปพ้อกันก็เลยว่าเอ้าเฮาเคยเห็นกันในงานบวชของพี่ไส้คนหนึ่งอยู่สุรินทร์
้ โอ้ โอ้อื
นี่ก็เลยว่านี่กันอันนี้คือความจริงครับพี่น้อง
ม นี่นะครับคือความจริงนะครับ คือความจริงหรือเปล่าครับก็เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับผม บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวจริงบ่จริงก็เดี๋ยวคลิปนี้ออกไปก็เดี๋ยวก็รอเบิ่งล่ะพี่น้อง เอ้ยโอ้โห
เอ้า
โอ้
มาจังใดอีกน้อนี่เนาะ
อีกแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาละครับ ไปจังใดมาจังใดอีกเนาะครับนี่ เสี่ยเอ็มนะครับ พร้อมทีมงานนะครับผม
ข่อยขึ้นเจอช็อตเด็ดคักแน่เลยวะ
ช็อตเด็ดขนาดได้มาตอนนี้
ไปนั่งดูคนกันแล้วนะครับ
แม่น เฮ้ยบ่เป็นหยังนี่ละ คนจะได้ฮู้ไปเลย
ได้กาแฟ ไปกินข้าว
มันของเขาว่า อันนี้คนอยู่นี่บ่ครับ เอานะพี่น้องเรามาถ่ากาแฟกันดีกว่า ถึงคิวไป
ฮัลโหล
เหลืออีกนาทีหนึ่ง
ไอ้ฝากพี่น้องกับกลุ่มนี้
เนี่ย ขายบัตรนะครับผม
เดี๋ยว เบอร์โยมตอน ตื่นเต้น
เอาเข้ากลุ่มปิดพี่น้องเข้ากลุ่มปิดรายวันนะครับเนาะเฮ้ยกลุ่มปิดเปิดฤดูกาลเรานี่149 บาทครับถ้าเข้าไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับผู้ใดมาได้อยากให้มาครับผู้ใดมาได้อยากให้มาได้เอามือนี่แล้ว
มื้อนี้เด้ มื้อนี้มีเซอร์ไพรส์เด้
เซอร์ไพรส์อีกมีทั้ง
ในกลุ่ม
แนวหน้าแล้วก็เซอร์ไพรส์ครับผมแล้วก็เซอร์ไพรส์เย็นนี้ครับ
ชื่ออย่างก่อน
มีโชว์พิเศษให้ดูด้วย
แม่นครับผม
อันนี้มาตาตัวบ่ครับผม
มาแต่ดง
โอ้
กินกาแฟครับ
โอเคครับพี่น้องมากินกาแฟกันดีกว่า
อันใดน้ำผึ้งมะนาวนี่ตัวนี้เนาะ
ครับผม ครับ
ช่องไหนครับนี่
เสี่ย เอ JO1 Official ครับผม
อ๋อช่องเจอ๋อ
นี่ครับ ฝาก FC พี่เข็มน้ำเด้อครับผม
ครับฝากกดอัน ติดตามเพิ่นสองเทื่อครับพี่น้อง
เฮ้ยเทื่อเดียวไหม
เทื่อเดียวบ่
ครับผม
เสีย
เสี่ยเอครับ
เสียเอ
JO1 Official
อ๋อ อัน
ครับ ครับ
โจหนึ่งหรือโจสอง
โจหนึ่งครับผม
โจหนึ่งนะครับโจหนึ่ง ครับผมเอาฝากติดตามครับพี่น้องนะครับติดตามเพิ่นแหน่นะครับทีมงาน บ่ว่าสิเป็นโจหนึ่งโจสองนะครับก็เป็นทีมงานสาวน้อยเนาะ
ครับผม
นะครับเพิ่นก็มาอยู่นี่โดนแล้ว
ผมเพิ่งมาเมื่อคืน มาฮอดตี 1แล้วก็น่าจะยาวฮอด25เลยครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวผมอยากเห็นหน้าผู้ส่งกาแฟนะ ผมขอหยังสักอย่างได้บ่ครับ ถอดแมสให้เบิ่งแหน่
เดี๋ยว ไปเอารูปนำผมผมมีรูปเพิ่นอยู่แม่น
ฮะแม่นบ่โอ้ยตายแล้วครับ
ถ่ายคู่เพิ่นไว้หลายรูป
อ้าว พี่น้องครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้นะครับ คลิปหน้าว่ากันใหม่สวัสดีครับผม นี่
ได้เรื่องเกี่ยวกับ